โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาช่วยแนะนำทางออกของเอ่อสถานี station เอ่อเซ็นทรัลนะคะ สถานีเอ่อทางออกที่ สี่ เขาเรียกว่า Elizabeth เอ่อ Street ที่ สี่ ถามเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้วถ่ายได้ไหมบอกว่าถ่ายได้ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบระวังด้วย โอเค อันนี้คือทางออกที่ สี่ Elizabeth Street นะคะ เราจะไปหาหมอฟันกันค่ะวันนี้ โอเคค่ะไปละ ออกละนะ เอาบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ tap ทางออกได้เลย โอเค ไปละ โอเค อันนี้คือข้างหลังนะคะ อันนี้เดี๋ยวหันไปถ่ายให้ดูเขาเรียกเอาประมาณนี้ก็จะมีออกมาก็จะเจอ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เจอป้ายบอกทางประมาณนี้ค่ะ โอเคโอ้ยอากาศสดใสค่ะ แสงแดดก็แยงตาโอ้ sorry อันนี้ อันนี้วันนี้เรามีภารกิจนะคะ ทางออกที่สี่นี้ Elizabeth Street ไปทาง Surry Hills นะคะ จะไป Surry Hills หาหมอฟัน อ้าว มันไฟแดงอยู่เขาข้ามได้หรือเปล่า ข้ามไม่ ก็แดงๆเขียวๆนะคะ ไปได้นิดนึง อืมโอ้นะคนก็เดินเยอะมากเลย ผู้คนพลุกพล่านดีค่ะ ทางนี้เจน Elizabeth Street อันนี้ เอ่อ ทางไป Surry Hills ค่ะ เขาเรียกว่า Surry Hills โน่นก็ Surry Hills นี่ก็ Surry Hills แต่ก่อนมาที่นี่ใหม่ๆก็หลงทางเป็นประจำ วันนี้ภารกิจของเราคือไปหาหมอฟันนะคะ คุณหมอว่องไวนะคะ คลินิกคุณหมอว่องไวที่อยู่แถว Surry Hills นี้ เคยถามเพื่อนๆว่า เออ ไม่ชอบหลงทางนะคะ ไม่ได้ชอบหรอกประเด็นหลงทาง เดินวนประจำเลย ก็เลยอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้เพื่อนๆที่จะไปหาคลินิกคุณหมอว่องไวนะคะ ออกประตูที่สี่ Elizabeth Street แล้วก็ข้ามถนนมาเดินขึ้นเนินไปทางนี้อ๋อทางนี้นะคะ ขึ้นเนินไปสักห้านาทีก็ถึงแล้วล่ะค่ะนะคะ ไปหาหมอฟันกันค่ะวันนี้ อากาศก็เย็นๆค่ะ อืม ผู้คนตอนเช้ามีนัดสิบโมงนะคะ แต่มาก่อนเพื่อถ่ายคลิปวิดีโอนี่แหละค่ะนะคะ หาหมอฟันสุขภาพฟันสำคัญที่สุดค่ะ อันนี้เป็นข้างหลังนะคะ เออไม่ค่อย เออตึกแถวนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวถ่ายขึ้นไปค่ะตึกแถวนี้ก็ ก็ใช้ได้อยู่แต่ค่อนข้างเก่านะคะ อันนี้ถนน เขาเรียกถนน Elizabeth Street จะไป Surry Hills นะคะ Surry Hills หมดเลย นี่ Surry Hills นั่นก็ Surry Hills มันหลายถนนมาก โอเค ไปหาหมอฟันกัน สุขภาพฟันก็ สำคัญค่ะ อย่างที่บอกอุปกรณ์ อุปกรณ์การกินที่สำคัญของเราเป็นคนชอบกิน เราต้องดูแลรักษามันให้ดีที่สุดนะคะ เออ ค่อนข้างเก่าแล้วก็เงียบอยู่นะคะ แถวนี้กลางคืนน่าจะน่ากลัวอยู่นะ อืม แต่ว่าคนก็อยู่เยอะแยะค่ะ อืม คนมีทุกที่ อ๋อ ร้านนี้ร้านปั๊มกุญแจ มาปั๊มได้เผื่อใครไม่รู้นะ ไปหมอฟันค่ะ สุขภาพฟันเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เราก็ต้องดูแลนะคะ ตึกเขาก็ ดูดีอยู่นะคะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ที่ตึกสวยๆจะอยู่ฝั่ง อ่า ในเมืองเขาเรียกว่า city อยู่ข้างหนึ่งเลยดีกว่า ดูตึกเล่นไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวดูแต่หน้าคนพูดก็ ไม่สวยเท่าไหร่วันนี้ เตรียมตัวไปหาหมอฟัน นะคะ เดี๋ยวมันจะเลอะผ้าเขาเด้อ ก็เลยบ่ใส่ เออไม่ใช่ ว่าผิดว่าถูกเอ้ย บ่ทาลิปทาอะไรหรอก เออ เดี๋ยวมันสิเปื้อน อืม นี่ค่ะ เอานะ ทางไป คลินิกหาหมอฟันเดินข้ามไฟแดงตรงนี้ ขึ้นไปอีกบล็อกหนึ่ง จำเลขที่เอาแล้วก็เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะคะ แค่ไม่เกินห้านาทีค่ะ นี่เขาหันกลับมา หน้าคนพูดซะหน่อยนะคะ คลินิก ทางไปคลินิกหมอว่องไว รอก่อน อุ้ยเขียวแล้ว มัวแต่พูด ไฟเขียวก็ไม่ดู นะคะ ใกล้แล้ว อืม ใกล้แล้ว อันนี้เป็น ทางข้ามข้ามได้เลย ไม่ต้องรอ นะคะ อุ๊ย สะดุดสะดุด เออ นี่ค่ะ ใกล้แล้ว โอเค ใกล้ถึงแล้ว โอเค จบคลิปแค่นี้ไว้ก่อนค่ะ อันนี้ทางไปหาหมอฟัน นะคะ คลินิกคุณหมอว่องไวค่ะ ไม่อยากไป ก็ต้องไป จำเป็นอุปกรณ์การกินต้องรักษาให้ดีที่สุดนะคะ เออ เป็นคนชอบกินบอกแล้ว ความสุขอีกหนึ่งอย่าง รักษาอุปกรณ์การกินไว้ให้ดี นะคะ รักษาอยู่ตลอด ยังเป็นอยู่รอบที่แปดแล้วมั้ง ของปีนี้นะ ในการรักษาฟัน ราคาไม่ต้องพูดถึง เนาะ เปย์ตัวเองเอาให้รอดจากความเจ็บปวดฟันดีกว่า เรื่องนั้นจะไปรอถึงประเทศไทย ไปไม่ได้ไม่มีคนทำงาน ก็ต้องรักษาที่นี่แหละนะ เออ เท่าไหร่ก็จ่ายเข้าไป เออ ดีกว่าเสียไพ่แล้วกันนะเออ จ่ายค่าหมอฟัน แค่นี้เรื่องเล็ก เสือไพ่เท่าไหร่ใจใหญ่กว่านี้จัดไปตั้งเยอะเลย เหตุผลนะคะ ดูแลสุขภาพรักษาตัวเอง ไว้ ดีที่สุด รักษาทั้งทั้งหมดเลย สุขภาพกาย สุขภาพปาก สุขภาพสมองนะคะ เราจะได้สู้ในเมืองใหญ่ที่สวยงามนี้ต่อไปนะคะ มัน ทั้งสวยงามแล้วก็เหนื่อยด้วย สิ่งสำคัญเราต้องแข็งแรง เข้มแข็งทุกอย่างต้องพร้อมนะคะ โอเค เดินมาถึงละ เออ ตึกอยู่ตรงนี้นะคะ ถึงแล้วทางขึ้นนะคะ ก็ตรงนี้ เลขที่อะไรวะ เดี๋ยวเลขที่ เลขที่ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สี่สี่หนึ่งสี่สี่เก้านะคะ แล้วก็กด กระดิ่ง นะคะ เข้าไปเลยนะคะอ้าวจบคลิปแค่นี้ก่อน เข้าไปในตึกก่อนค่ะ โอเค